สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู blazer สุดแสนคลาสสิกครับ คือ Navy Blue Blazer กับกระดุมทองเหลืองครับ Navy Blue Blazer กับกระดุมทองเหลืองเนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานตั้งแต่ยุค พันแปดร้อย เลยนะครับ เนื่องจากจะเป็นยูนิฟอร์มของทหารเรือของอังกฤษนะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นของคุณลูกค้าคลาสสิกมากๆเลยนะครับ จะเป็นกระดุมสี่คูณสอง Double Breasted นะครับ กระเป๋าปะ สาม ใบ ถ้าดู pattern ใกล้ๆแล้วจริงๆแล้วตัวนี้ครับเป็นลาย herringbone ครับ ดูไกลๆอาจจะไม่เห็นลาย พอมาใกล้ๆเนี่ยจะเห็นมี detail ลายที่ค่อนข้างสวยงามครับ ก็เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับ ใส่ blazer เนี่ยเราจะใส่เดี่ยวๆเนาะเราจะไม่ใส่กับกางเกงสีเดียวกัน เอาไว้ใส่กับกางเกงต่างสีนะครับ กับเสื้อเชิ้ตปกตั้งๆสักตัวหนึ่งนะครับ กางเกงสีที่ใส่สวยก็คือตัวนี้ครับ off white ใส่สวยเข้ากันมากๆนะครับ และหากคุณอยาก dress up ขึ้นมาสักนิดหนึ่งครับ เนคไทที่เหมาะเลยครับ นี่ได้ลุคไอวี่หน่อย เป็นเนคไทลายทางประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู